สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กทุกคนนะคะ วันนี้คุณอาจจะมาสอนอ่านภาษาไทยนะคะ พยัญชนะผสมสระไอนะคะ คำแรกนะคะคำว่ามะไฟ อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ มะไฟ ที่สองนะคะ ลำไย อ่านตามอีกครั้งนะคะ ลำไย ต่อไปคำที่สามนะคะ กำไร อีกครั้งนะคะ กำไร คำที่สี่นะคะไถนา อีกครั้งนะคะไถนา คำสุดท้ายนะคะ บันได บันได ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้คำที่มีพยัญชนะผสมสระไอทั้งหมดห้าคำนะคะในสัปดาห์หน้าคุณอาจจะมาสอนสระและพยัญชนะในการผสมพยัญชนะสระในสัปดาห์หน้าใหม่นะคะพบกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะเด็กๆ